สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชานนท์นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม ก็จะมีผู้เข้าชม มีผู้มาเข้าร่วมนะครับ ชื่อว่าอะไรฮะ
อธิชาค่ะ
ครับผม เขาจะมาเล่นกับผมนะฮะ เป็นน้องผมเอง <coughs> มา เรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกผมต้อง ตามมา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ
พี่ปั๊บ
ช่วงนี้ผมเป็นหวัดครับผม
น้องตัดไม้ได้6 อันแล้ว
เอามา
ฮะ อุ๊ย เอาอันนี้ไป น้องหอเอาของพี่พัก
ไม่อย่าเพิ่งเอามา
หมายถึงว่าอันสีขาว
นั่นแหละ
อันสีขาวน้องหลงไปเก็บของพี่พัก ไปอันสีขาวนะ เอาก็บอกเอานะ
ไม่ต้องเอาหรอก ทีนี้เราจะสร้างกล่องคราฟแล้วก็ สติ๊ก แล้วก็ไม้ จากนั้นนะฮะ ผมก็จะวาง ไว้นี่เลย ตรงกลาง แล้วผมก็จะทำเป็น ขวานนะฮะ แล้วก็ pickaxe ซึ่ง เดี๋ยว ผมต้องไปตัดนะฮะ ให้ผมเปิดแสงก่อน น้องออมไปตัดไม้เลยฮะ
สีอะไร
สี น้ำตาลกับขาว อย่าลืม
น้ำตาลกับขาวใช่ไหม
ตัดอยู่ใกล้ๆนี่นะ
โอเค
เอ้า ทำไมไม่เก็บอ่ะ
อะอะไร
ขวาน
อ๋อ มาดิ เอามาดิ
เนี่ย
เอาละ เล่นกับสีขาวกับสี
น้องออมก็ อยู่บ้านกับผมนะฮะ ก็อยู่โรงเรียนเมืองเลยน่ะ เนาะ ซึ่ง ก็ไม่มีอาหารกินนะครับผม ผมจึงต้อง
อยากลอย
เมื่อกี้น้องผมบอกว่าอยากเป็นอมตะนะฮะ แต่มันเป็นไม่ได้ครับผมโหมดชีวิตนะฮะ ผมก็ขอ
หมายถึงว่าอยากบิน
ตัดแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมมานะครับ ครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผม เฮ้ยกว่าจะสร้างเสร็จนี่แทบตายเลยนะฮะเนี่ย นี่ครับผม บ้านนี่ อลังการนะฮะ หนึ่ง สอง รั้วบ้าน
เอ้ย
ออก
เออ ใครทำกูวะ พี่ตาไม่กลัว creeper มาระเบิดเหรอ
ไม่กลัว
แน่ใจ
แน่ใจ
ขอดู
นี่ผมโอ้โห บ้านนะฮะ
ขอดูรอบบ้าน
ผมก็จะตัดต้นไม้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you again yesterday ออมจ๋าหันมานะหันหน้ามา อย่าลืมไปเล่นไหนนะครับ
บ๊ายบาย
เยี่ยม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ